นี่เราอยู่ฝั่ง
Every time no
กลางแม่น้ำ คงคา
one depot 200, 300 depot
ที่เห็นนั่นคือฝั่งที่เผาศพนะครับ ไฟจะไม่มอดไหม้ก็ จะ
one depot 200, 300, 400,
เผาศพตลอดวันตลอดคืน
every time.
เป็นเวลา 4,000 กว่าปีแล้ว
จริงๆแล้วเรือลำนี้เนี่ย จากการที่ผมได้ข้อมูลมาคือจะต้องเป็นคนละ50รูปี ต่อ1คนเป็น private นะฮะ อย่าง2คนเนี่ยผมกับพี่บอยก็100รูปีจะต้องเป็น private 1ชั่วโมง แต่คราวนี้ก็อย่างว่าครับ เราไม่ได้ นั่นก็ขี้เกียจรอขี้เกียจต่อขี้เกียจหาก็ นั่งรวมๆกับคนอื่น ฝั่งที่ท่านเห็นเป็นสันดอนทรายเนี่ยโล่งๆเนี่ยคือฝั่งนรกนะครับ ซึ่งอดีตเนี่ยเวลาเผาศพหรือโยนศพลงน้ำแม่น้ำคงคาเนี่ย ซากศพจะลอยไปติดอยู่ฝั่งซ้ายมือส่วนมากแถวนี้ ก็เลย ไม่มีสิ่งปลูกสร้างเท่าไหร่ก็เขาก็เรียกว่าฝั่งนรกแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีเรือมีอะไรขึ้นไปเดินเล่นกัน
चौक आप देख रहे हैं, चौक से आप सीधा ये कचौड़ी गली,
กลางคืนกินไหนวิวที่มัน
कचौड़ी गली से एकदम सीधा आप ये मणिकर्णिका घाट तक चले आएंगे।
เนี่ยฮะ นี่คือที่เผาศพ ซึ่ง เขาจะให้เกียรติคนตายเขาจะไม่ถ่ายรูปนะครับ แต่ว่า
सामने आप देख रहे हैं ना, ये ललिता घाट लिखा हुआ है सर,
อันนี้ฮะ
ये नेपाल के राजा का बना हुआ है, नेपाल नरेश। पूरा ललिता घाट और ये पूरा वहाँ से वहाँ तक
นั่นฮะที่เห็นอยู่เนี่ยนั่น ส่วนมากจะเป็นคนแก่ๆครับเรือลำเล็กครับจะเป็น
ललिता घाट।
private ลำนั้นนะฮะ เนี่ยฮะ จะแจว ลำเล็ก แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากก็มารวมๆกับคนอื่นครับ นี่คือกลางแม่น้ำคงคา
या तो फिर और शॉर्टकट में आना है तो वो विश्वनाथ गली से आप सीधा आइए,
ครับ สมัยเด็กๆก็เรียนสปชเรียน วิชาสังคม
विश्वनाथ गली से आप सीधा जो विश्वनाथ मंदिर से ये शॉर्टकट रास्ता है, यहाँ से भी आप
ซึ่ง โตมาวันนี้ผมได้มีโอกาสมา
हाँ गेट नंबर 2, gate number
เมืองณปัจจุบันก็
के पीछे वाला गेट नंबर 3 है।
ร่วมๆประมาณ 4,000 ปี 4,000 ปีเลยนะฮะไม่ใช่น้อยๆ
और ये बाजू में देखिएगा जलासन घाट है, जलसेन नगर के राजा का जलासन महाराज।
เนี่ยครับ ธุรกิจขายฟืนก็กำไรครับ เนี่ยฮะ
और ये देखिएगा ये मणिकर्णिका घाट है,
ที่ท่านเห็นอยู่นั่นคือ เผาศพนะครับศพก็
जहाँ पे माता पार्वती जी का कान का कुंडल गिरा था, उसी के नाम से मणिकर्णिका घाट है भाई।
จะเผา ตลอดเวลา วัว ควาย ลิงหมา
यहाँ पे जो है ना माता जी 24 घंटा प्रेत जलता रहता है, प्रतिदिन 12 मास।
คน อยู่ร่วมกัน พาราณ สีเมืองระหว่างคนเป็นและคนตายโลก
यहाँ पे आग कभी बुझता नहीं है,
ของวิญญาณ
यहाँ पे 24 घंटा जो है आग जलता रहता है।
ทางผ่าน เนี่ยฮะ เขารู้สึกว่าจะเป็นเกียรตินะครับที่
यहाँ पे सब लोग आते हैं मगर यहाँ पे कभी आग नहीं बुझता है।
ได้เผา แล้ว ก็ ลงแม่น้ำคงคาที่นี่ก็
ये जो
ทั้งอาบน้ำ ทั้งอะไรก็อยู่นี่หมดนะ
ये by trip numbering system होता है।
ฮะ
Excuse me my friend,
โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะ ครับ
no picture,
โอเค
no picture.
เขาจะห้ามถ่ายรูป